ยอดฮีโร่4คนที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเบบี้บัส ได้แก่ กีกี้ มิวมิว แฮง MOMO วันหนึ่ง ได้มีราชาผู้ชั่วร้าย ยอดฮีโร่ผู้กล้าหาญใช้พลังพิเศษของตน เข้าต่อสู้กับราชาผู้ชั่วร้าย เพื่อพิทักษ์ความสงบของหมู่บ้านเบบี้บัส สวัสดี ผมคือยอดฮีโร่กีกี้ ผมพร้อมที่จะต่อสู้กับราชาผู้ชั่วร้ายเสมอ ปี๊บปี๊บ ท่านยอดฮีโร่ เจ้าวายร้ายขังฉันไว้ในปราสาทบนท้องฟ้า ได้โปรดช่วยฉันที เบบี้บัสยอดฮีโร่ กีกี้ พร้อมออกปฏิบัติการแล้ว ให้ปัดขึ้น เมื่อเจออุปสรรค ตรงนี้มีอุปสรรคที่คุณต้องหลบอยู่ ปัดลงเพื่อให้ยอดฮีโร่กระโดดลง ระวัง ระวังให้ดี คุณได้เข้าสู่ดินแดนราชาผู้ชั่วร้ายแล้ว เตรียมเข้าต่อสู้ เบบี้บัส ใช้พลังธาตุเหินนภา ทะยานสู่ท้องฟ้า อาฮ่าฮ่า ระเบิดลูกไฟ จุดสีแดงคือตำแหน่งโจมตีของราชาผู้ชั่วร้าย ให้ปัดเพื่อทำการหลบ เบบี้บัสใช้พลังธาตุ อาฮ่าฮ่าโจมตีด้วยเลเซอร์ เบบี้บัสใช้พลังธาตุ อ่าฮ่าฮ่าข้าล่องหน ไม่เห็นข้าละสิ เบบี้บัสใช้พลังธาตุ ผมคือยอดฮีโร่กีกี้ และผมไร้ผู้เทียมทาน เบบี้บัสใช้พลังธาตุ ขอบคุณมากที่ช่วยฉันไว้ ฉันอยากเป็นหนึ่งในผู้ร่วมกำจัดราชาผู้ชั่วร้ายด้วย ยินดีต้อนรับสู่สมาพันธ์เบบี้บัส ฉันคือยอดฮีโร่มิวมิว ฉันสร้างเสกโล่ได้ด้วยพลังจิต